Good morning ค่ะ กลับมาอีกครั้งกับการรีวิวทุเรียนนะคะ วันนี้มากินพวงมณีกันนะคะ เป็นเม็ดแบบเล็กๆเงี้ย กินแก้เผ็ดนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้กินพริกของคุณนิกคุณโยไปเผ็ดมาก ก็เลยต้องแก้เผ็ดซะหน่อย อ่ะ ไม่เคยกินพวงมณีเลยอ่ะ เม็ดแบบเล็กมาก ดูสิ น่ารักมากเลยอ่ะ เม็ดใหญ่มาก
เป็นไงครับ
เนื้อมันแบบ น้อย แต่ว่าหวานนะ
อ๋ออร่อยเหรอ
แต่ว่า
สู้หมอนได้ไหม
ยังไงก็ชอบก้านยาวกับหมอนทองมากกว่า
เนาะ
แต่มันก็อร่อยนะ แล้วแต่คนชอบเลยอ่ะ พอกินเม็ดใหญ่ก็อร่อยขึ้นนะ ชอบกินเนื้อเยอะๆมั้ง เนาะ
อืม